ข้างใน ก็มีการแสดง อันนี้ทางเข้า ถึงและบริเวณท่านผู้ชม ศูนย์คชศึกษา เอาไหนหมอลำแสดงที่ไหนล่ะ อลังการมากเลยดูสิ ตระการตาสง่าสงามจริงๆ บริเวณก็กว้างขวางมากเลย พิพิธภัณฑ์ ช้าง กว้างขวางมากทีเดียวท่านผู้ชมดูสิ ทางเข้าพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนู้นน่ะ ใหญ่โตมโหระทึกจริงๆ สะอาดสะอ้านอลังการตระการตาจริงๆดูสิ งามมากเลย นู่นเขามีการแสดง อะไรข้างด้านนู้นนะ มีช้างด้วย โอ้ยสถานที่สวยงามมากมาย นั่น อ่าไปยังชุบ นั่น นี่ <laughs> เขามีการแสดงอยู่ทางนู้นน่ะ เสียงโซเสียงกลอง เหมือนกันตรึมจะแสดงนู่นน่ะในบูธสินค้าบูธขายของกางเกงช้างเสื้อช้าง เต็มหมดเลย หลายคนเขาก็สวมใส่กางเกงกางเกงของช้าง ท่านมีช้างอยู่หลายเชือกอยู่
เสียงสนับสนุนการแสดง
เนี่ยดูสิท่านผู้ชม
รำมุดมัดหรือรำ
มีช้างด้วย
เยาลอนะครับของชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์กูยในวันนี้ครับ
นั่นพิพิธภัณฑ์ช้าง
โอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญการแสดงชุดที่สองคุณธรรม
นี่เขาจะแสดงอะไรข้างในนู่นนะ
บ้านหนองบัวตำบลกระบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ
เข้ามาด้านในอันนี้โรงพยาบาลรถโรงพยาบาลฉุกเฉิน
ในส่วน ชุดการแสดงรำคลองช้าง นะครับเป็นการแสดงของบ้านหนองบัว
ก็บายรอเพื่อที่จะ
ตำบลกระบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่ง
บริการ นะครับฉุกเฉิน
เป็นหนึ่งในวิถีวัฒนธรรมที่เที่ยวชุมชนในประเทศในปีงบประมาณ
โอ้ยกลับมากเลย ถ้ากลางค่ำกลางค่ำกลางคืน
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับต้องขอกราบขอบพระคุณความเมตตาของพระครูสุวงศ์มา
ไฟคงจะสว่าง แน่นอนเลยดูสิ
ปัญญาธโนครับเจ้าอาวาสวัดป่าเยียและชุมชนคุณธรรมบ้านหนองบัวที่ร่วมกันผลิตคิดค้นจนเกิดเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนรวมทั้งได้นำมาสู่การแสดงในชุดในวันนี้ครับเป็นการจำลองการคล้องช้างกับการแสดงชุดรำคล้องช้างครับซึ่งตอนนี้การปิดที่เรียบร้อยแล้วดังต้อนรับการแสดงชุดรำคล้องช้างจากชุมชนคุณธรรมบ้านหนองบัวอีกสักหนึ่งครั้งครับผม
ดูด้านในสิ นี่เวที โอ้ยมีถ้วย เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปดูซิในลานวัฒนธรรม อันนี้เป็นลานวัฒนธรรมนะ เนี่ยดูสิ เสียงข้างในเขาแสดง โอ้ยดูสิ บนนู้นจะเป็น เขาแสดงด้านในแล้วแหละ มีเสียงช้างร้องกรีดกรีดกราดกราดน่ะ เอาเข้าทางไหนยังไง
สวัสดีครับ วันนี้ชุมชน
บ้านหนองบัว นะครับจะมา ไล่ลำแสดงเกี่ยวกับการคล้องช้าง ในอดีตเพื่อให้เราได้รับทราบว่าการคล้องช้างทำยังไงถึงจะได้ช้างมาเลี้ยงอยู่กับชุมชนอยู่กับหมู่บ้าน
ผู้คนเยอะแยะหมดเลย
นะครับท่านจะเห็นว่าช้างทุกเชือก ไม่ว่าจะเป็นช้างบ้านช้างป่า เขาจะเดินอุ้ยอ้าย นะครับโยก
โอ้ยนี่ไง
สะโพกโยกย้ายไปมา
เข้าไปไม่ได้เลย
นะครับ ช้างเดินแต่ละเชือก แต่ละตัว เขาจะหยิบเอาหญ้า ไม่ว่าจะเป็นหญ้าขน ไม่เป็นเจ้าหญ้าอ่อน นะครับ ทุกเชือก ก็ต้องหยิบเอาหญ้ามา สะบัดใส่ขา แล้วก็ค่อยใส่ปาก เพื่อเป็นการทำความสะอาด นะครับเพื่อไม่ให้มีดิน เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกต่างๆเข้าไปในกระเพาะเพราะช้างเป็นสัตว์กระเพาะเดียว เคี้ยว ไม่ละเอียดก็ถ่ายออกมาเป็นเส้น นี่ก็คือช้างทุกเชือก เว้นแต่ว่าเป็นช้างเล็ก เราจะเห็นอุจจาระ เป็นก้อนละเอียดนิ่ม แต่ช้างแก่แล้วจะมีอุจจาระหยาบนิดหนึ่ง นะครับฉะนั้นก็ช้างทุกเชือกจะมีการสะบัดเอาไปลูบกับปาก แล้วค่อยกลับเคี้ยว ซึ่งเป็นช้างที่ ต้องทำความสะอาด ฉะนั้นสรีระทุกอย่าง ต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับ ซึ่งชุมชน คนเลี้ยงช้าง ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวก็ต้องอนุรักษ์ วิธีกรรมพิธีคล้องช้างเพื่อให้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้เห็นย้อนหลังว่า วันนี้ การที่เราไปคล้องช้างคงไม่มีโอกาสวันนี้เราก็ได้มาสัมผัส การคล้องช้างอีกวิธีหนึ่ง เมื่อช้างกินอิ่มแล้วนะครับเขาก็จะรวมตัว เพื่อจะต้องการกินน้ำ แล้วก็ดูดเอาน้ำสะบัดใส่ตัวขึ้นข้างบนบ้าง ใส่ข้างตัวบ้าง เป็นการ ดูแลตัวเองดูแลร่างกายให้เกิดความสุขเมื่อทานอาหารกินอาหารอิ่ม ช้างก็จะรวมโขลง ส่วนหมอช้างก็จะเดินขี่ช้าง เพื่อไปสัมผัส วิถีชีวิตของช้างแต่ละเชือกแต่ละกลุ่ม ว่ากลุ่มไหนบ้างที่เยอะ กลุ่มไหนบ้างที่ มีช้างน้อยเยอะที่สุด ส่วนหมอช้างก็จะคล้องเอาช้างที่ อายุ ประมาณหนึ่งปีถึงสองปี เพื่อเราเป็นการประกบ มากับช้างต่อ เพื่อเอามาเลี้ยงเป็นช้างบ้าน ส่วนหมอช้างก็จะนั่งอยู่บนคอช้างก็จะหาดูว่าช้างตัวไหนสวยบ้าง สรีระได้ดี หางไม่บิดไม่งอ ถ้าช้างงาก็เป็นงาที่สวย ซึ่งหมอช้างต้องดูให้ละเอียด เพื่อเราจะได้คล้องเอานะครับ นี่ก็คือการจับช้างโบราณ จริงๆแล้วเราต้องนั่งบนช้างป่า หรือช้างต่อ เพื่อจะจับคล้องเอา วิถีชีวิตคนโบราณยากลำบากนะครับ กว่าจะได้ช้างกลับบ้าน กว่าจะได้สิ่งที่เรารักกลับบ้านมันลำบากมาก ก็ต้องอาศัยวิธีสู้คล้องเอานะครับ เมื่อคล้องเสร็จเรียบร้อย มะก็จะเอาไปผูกไว้กับต้นไม้ ผูกมะไว้กับต้นไม้เพื่อเอากลับบ้าน ช่วงนั้นก็ต้องจูงผูกกับคอช้างต่อ หรือช้างบ้าน เพื่อนำช้างกลับบ้าน ส่วนคล้องช้างก็จะคล้องขาหน้าก็ได้ ได้ขาหลังก็ได้ ให้แต่ได้ช้างกลับมาบ้าน เอามาถึงบ้านเราก็ต้องมาฝึก ให้มันคุ้นเคยกับเจ้าของช้างหรือเจ้าของบ้าน ทำให้ช้างรักคน ทำให้ช้างรักบ้าน ทำให้ช้างรู้จักกลิ่นของเจ้าของบ้าน ลูกหลาน มิตรบริวารในบ้านครัวเรือนนั้น อย่างน้อยๆต้องฝึกประมาณ สามถึงสี่เดือน หมอช้างก็จะเอามากลับมาถึงบ้าน หมอช้างก็จะมีการเล่นเกลมอ เพื่อฉลองหมอช้าง คำว่ามอก็คือหมอช้างนี่แหละ ได้ช้างกลับบ้าน ก็จะมีแม่หมอเลี้ยงฉลอง บางคนก็ได้สองเชือกบ้าง บางคนก็ได้หนึ่งเชือก ก็จะพาแม่หมอก็จะพามาเล่น ฉลองพ่อหมอ เขาเรียกว่าลำแกลมอ หรือลำฉลองหมอช้าง ครับ ส่วนชาวบ้านก็มาแสดงความยินดี มาฟ้อนมาลำนะครับ ให้ความสนุกสนาน ครื้นเครงกับการแสดง การที่ได้ช้างกลับบ้าน มีความดีใจสนุกครึกครื้น ในการที่เราได้จับช้างกลับมาถึงบ้าน แล้วก็มาเป็นสัตว์คู่บ้าน มาเป็นช้างคู่เมือง มันเป็นช้างคู่ครอบครัว ซึ่งเราได้เห็นว่าณปัจจุบัน ศูนย์คชศึกษาคชอาณาจักร ก็จะมีช้างบ้าน ให้เราได้ชม ให้เราได้ดูการแสดง ก็เป็นวิธีหนึ่ง ชุมชนคนกับช้าง ได้ลำของช้างได้ลำแกลมอ วันนี้เพื่อแสดง ความดีใจ ความสนุกสนานที่ได้ช้างมาเป็นช้างคู่บ้าน คชสารคู่บ้านเมือง ให้ คชอาณาจักรให้ศูนย์คช ให้ประเทศไทย ได้รู้คำว่าช้าง มาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ชุมชน ยนต์วิถีบ้านหนองบัวบ้านตะกลาง ก็ได้ถ่ายทอด วิถี ของช้างชุมชนคนเลี้ยงช้างตรงนี้ ให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ได้ชม ได้เห็น ได้สัมผัสวิถีชีวิต ถ้าท่านอยากจะชม อยากจะเห็นวิถีชีวิตที่ สนุก แล้วก็มั่นใจ ก็ไปเที่ยวชุมชนยนต์วิถี บ้านหนองบัว วัดป่าเจียง ยินดีต้อนรับทุกท่าน มาชมการแสดงช้างที่ศูนย์คชศึกษา พบวิถีชีวิตคนกับช้าง ของโครงการคชอาณาจักรอีกด้วยฉะนั้นสิ่งสามอย่างตรงนี้ พร้อมที่จะต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านด้วยความดีใจครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะสวยงามมากๆนะคะนี่คือการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านซึ่งหลายท่านรวมไปถึงนะคะผู้เข้าชมนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะได้รับชมและก็ได้ความรู้ว่าวัฒนธรรมพื้นถิ่นนี้นะคะมีความเป็นมาอย่างไรค่ะในโอกาสนี้นะคะวันนี้นะคะก็หลายท่านนะคะมากันเยอะมากๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีของเราด้วยค่ะท่านประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นะคะนั่งอยู่ฝั่ง